สวัสดีครับผมนูนูจากทีม Buriram United Esports นะครับ
ชื่อเนทเฟิร์สวัน
ชื่อซัมเมอร์ครับ ตำแหน่ง Dark Slayer Lane
จอมมี่ครับจากเลน Dark Slayer
อิสรินดิวผู้เล่นตำแหน่งโรมมิ่งจากทีม Buriram ยูไนเต็ดครับ
สวัสดีครับผมไม้007X
บูโนปิงครับเล่นตำแหน่ง jungle
ผมดีฟ็อกเซนครับเล่นตำแหน่งป่ากับกรใหญ่ครับผม
ตอนนี้ก็รู้สึกดีใจครับที่ทีมสามารถเข้ารอบ 4 ทีมมาได้ครับ
ก็ดีที่ชนะมาได้
แล้วก็เสียดายด้วยจริงๆอยากไปเจอกับทารอนในรอบข้างในมากกว่า
ค่อนข้างพอใจมากๆครับเพราะว่าได้เข้ารอบ 4 ทีมสุดท้ายแต่ว่าผลงานส่วนตัวรู้สึกว่ายังผิดหวังอยู่ครับฟอร์มตกครับช่วงนี้
ก็ดีใจที่ชนะมาครับก็ทำการบ้านมาหนักด้วย
ซ้อมมันเยอะมากเลยครับหาแผนวิธีการเล่นอะไรที่มันไม่เหมือนคนอื่นนะพี่
เข้ารอบสักทีนึกว่าจะได้ไปพักยาวๆแล้ว
คือเราก็พัฒนามาตลอดครับเราก็ดูข้อผิดพลาด
เราก็จับทาง meta นี้ได้ดีขึ้นครับผมแล้วก็การจูนทีมก็ดีมากขึ้นครับผม
ปรับเปลี่ยนแผนการเล่นแล้วก็เล่นกันแบบดีขึ้นเยอะครับ
ก็เล่นกันเป็นทีมมากขึ้นครับแล้วก็คุยกันเข้าใจมากขึ้น
จูนกันได้ก็แบบเข้าใจไปในทางเดียวกันมันก็จะเล่นง่ายขึ้น
ทารอน SGP แล้วก็ HK แข็งหมดเลยแล้วก็อย่างออคอมโบอย่างเงี้ยผมว่าเขาพัฒนาเร็วมากเลย
ก็ทุกทีมครับจริงๆก็เก่งทุกทีม
ผมว่าจริงๆ HK ก็เป็นหนึ่งในทีมที่แบบแข็งที่สุดในทัวร์นี้เลยครับ
ออคอมโบไม่เจอยากเลยพี่ตอนนั้นที่แพ้ไง 2-0 เจอยาก
HGP ครับ
ทารอนครับเขาเคยชนะในรอบ Pro League มาครับก็กดดันนิดนึง
น่าจะแพ้ทารอนตอนรอบ Pro League ครับทีมผมก็ได้พลิกกลับมาชนะทารอนได้ก็น่าจะปลดล็อกไปในระดับหนึ่งครับแบบว่าได้ความมั่นใจขึ้นมามากขึ้นครับ
คิดว่าน่าจะเจอทีมแมสนะครับ
แมสครับ
น่าเจอแมสครับ
จุดแข็งของแมททีมก็น่าจะเป็นเรื่องทีมเวิร์กซะส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าลีก GCS เป็นลีกที่ค่อนข้างจะมีระเบียบในตัวเอง
ทีมแมสเป็นทีมที่เล่นกันมานานแล้วแบบทีมเวิร์คเขาแข็งมาก
เขาน่าเล่นเป็นทีมแล้วก็ประสบการณ์สูงครับ
เป็นทีมที่มีอะไรแปลกใหม่อยู่ตลอดเวลา
หลายๆตัวใน meta นี้ก็สามารถเล่นได้ดีครับผม
จุดอ่อนของทีมแมสหรือว่าทีมจากลีกไต้หวันเนี่ยผมคิดว่าเขาเล่นมีระเบียบมากเกินไปอาจจะทำให้ไม่ค่อยมีช็อตเสี่ยงเท่ากับลีกไทยเพราะว่าลีกไทยเนี่ยเป็นลีกที่แบบค่อนข้างที่จะฉวยโอกาสได้เก่งแต่ว่ามันก็เป็นดาบสองคมเช่นกัน
ถ้าเราสามารถทำให้เขาไม่สามารถทำเกมเป็นทีมได้อะไรเงี้ยแล้วก็จะสามารถเอาชนะเขาได้ครับ
ก็อยู่ที่ใครเล่นพลาดมากกว่ากันครับแล้วก็การสื่อสารการเล่นเป็นทีมในเกมด้วย
จุดแข็งของทีมเราก็คือ skill play แต่ละคนค่อนข้างดีมากครับ
รู้สึกว่าตอนนี้เราหลากหลายกว่าครับมีผู้เล่นเยอะแล้วก็มีแผนที่แบบเยอะกว่าด้วยรู้สึก
ทีมเวิร์คครับผมแล้วก็ First One First One
First One ครับโค้ช
ยัง 90% ครับ
ตอนนี้น่าจะพร้อมเจอกับทุกทีมนะครับเพราะว่าเราปรับสไตล์การเล่นมาใหม่
น่าจะ100เลยนะครับตอนนี้เพราะว่ากำลังใจมาเต็มครับตอนนี้
100% ครับ
100%
คิดว่าจะไปถึง100ได้เราจะทำให้ดีที่สุดอยู่แล้ว
100% ครับเจอได้ทุกทีมแชมป์แน่นอน
ก็อยากจะบอกเพื่อนในทีมทุกคนนะครับว่าพวกเราเป็นทีมเดียวกันนะครับอาจจะมีสลับคนลงกันบ้างเวลามีแผนใหม่ๆหรือการปรับตัวบางทีมันต้องใช้เวลาก็ยังไงก็ไปคว้าแชมป์ด้วยกันนะครับ
ทุกคนทำเต็มที่แล้วครับก็ถือว่าทำหน้าที่ตัวเองได้ดีสุดครับแล้วก็ทำให้มันเป็นทีมครับ
ทุกคนเล่นกันดีครับมันจะมี drop กันบ้างอะไรกันบ้างแต่ไม่ต้องคิดมากครับเดี๋ยวก็ดีขึ้น
ไม่ว่าผลมันจะแพ้หรือชนะเราก็ยังเป็นทีมเดียวกัน
ก็โหดมากครับแบกด้วย
ทุกคนตั้งใจกันหมดนะครับทุกอย่างก็เป็นผลให้สามารถแบบ comeback ที่เราแบบลวนๆกันอะไรเงี้ยก็อยากให้ตั้งใจแล้วก็ขยันกันต่อไปครับ
ก็แบกผมด้วยครับจะได้เข้ารอบไปด้วยกัน
สู้ๆเว้ย <laughs> สเต็ปจานนี้
อยากบอกแฟนๆว่าตอนนี้ก็เหลือทีมไทยแค่ทีมเดียวอยากให้คนไทยร่วมใจกันเชียร์ทีมไทย
หยุดด่ากันได้แล้วแบบมันไม่ได้มีใครดีกว่าใครหรอกมันมีแบบสไตล์แค่ต่างกันเฉย
ฝากถึง hater toxic อะไรเงี้ยก็อยากบอกว่าพวกผมจะทำให้ดีที่สุดครับไม่ว่าจะยังไงก็ตาม
ผมไม่ค่อยชอบให้แบบเขาไปทะเลาะกันสักเท่าไหร่ก็จะมีแบบคนดีๆไปทะเลาะอะไรเงี้ยแล้วแบบทำให้เกิดการหัวเสียอะไรเงี้ยให้มองข้ามไปดีกว่าครับผม
คำตำหนิติเตียนอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ทำให้พวกเราก้าวแบบไปเป็นแชมป์ได้แต่กำลังใจอันนั้นมันคอยผลักดันพวกเราให้แบบคอยสู้อยู่ตลอดเลย
ก็ฝากเชียร์ Buriram ด้วยครับพวกเราจะทำให้เต็มที่ครับ
ผมจะเอาแชมป์ทั้ง 5-5 และ 1-1 ครับ
ก็จะทำให้เต็มที่ครับก็จะเอาแชมป์มาให้ได้
ก็ไม่ต้องห่วงครับทัวร์นี้ทำเต็มที่อยู่แล้วครับอีซ่า55บวก